สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮัสริและสกุล อยู่ในโรงเรียนสารสาสน์วิเทศเชียงใหม่ อยู่ป.1/1 อายุ7 ขวบวันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแม่หมูกับลูกหมูสามตัว แม่หมูได้ไปทำงานเยอะ แล้วได้ให้เงินกับลูกๆ แล้วบอกว่าไปสร้างบ้านที่ไหนบ้าง ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านจากฟาง สร้างบ้านแค่1 วันก็เสร็จ ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านจากไม้3 วันก็เสร็จ ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านจากหิน อิฐ แล้วสร้างบ้าน10 วัน มีวันหนึ่ง หมาป่าผู้หิวโหย ได้ไปบุกบ้านลูกหมูตัวที่สอง แล้วไปก็แล้วได้ไปปลุกแล้วเข้าไปในตู้แล้วบอกว่า เปิดประตูเดี๋ยวนี้มีข้าจะบอก ลมลูกหมูก็บอกว่าไม่มีทาง ลูกหมาป่าเลยเป่าลม บ้านก็พัง แล้วลูกหมูตัวที่ หนึ่งก็รีบวิ่งไปบ้านลูกหมูตัวที่ สอง แล้วหมาป่าก็ได้บอกว่า หมาป่าก็ได้เดินมาแล้วบอกว่าตอนเด็กนี้ไม่ข้าจะเป่าลมลูกหมูบอกว่าไม่มีทางหมาป่าเลย คือว่าข้าจะเป่าลมแล้วนะ หมาป่าเลยเป่าลม บ้านก็พัง ลูกหมู ตัวที่ ลูกหมูสองตัวได้ไปหา บ้านลูกหมูตัวที่สาม แล้วหมาป่าก็ได้ตามไปถึงบ้านลูกหมูตัวที่สามแล้วบอกว่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้ไม่ข้าจะเป่าลม ลูกหมูบอกว่าไม่มีทางหมาป่าเลยโมโหเลยเป่าลม แต่บ้านก็ไม่ยอมพัง แล้วหมาป่าเลยเป็นลมหมาป่าก็กลับมาตัวอีกครั้งเราคิดว่าจะไปถึงกองไฟลูกหมูสามตัวแล้วก็ ลูกหมูสามตัวจุดไฟแล้วก็ยกหม้อเดือดใส่เข้าไปหมาป่าปีน ลงไปในกล่องไฟหมาป่า ตาย ลูกหมูตัวที่สามมีความเพียรพยายาม แล้วมีความวิริยะอุตสาหะ แล้ว เพื่อนๆควรสร้างบ้านให้แข็งแกร่ง เหมือนลูกหมูตัวที่สาม นะคะ แค่นี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ